โมเดิร์นไนน์ทีวีร่วมกับ Munk Production สวย น่ารัก มีเสน่ห์ เขาหลายคนที่ทำให้ผู้ชายต้องเหลียวมอง วันนี้กับรายการ The High Profile เบื้องหลังความสำเร็จ เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับ4สาวพริตตี้ที่สวยที่สุด sexy ที่สุด น่ารักที่สุดของเมืองไทย ช่วงหน้าครับ ห้ามพลาด
ต้องการขาวหน้าอกใหญ่
เดี๋ยวนี้มีระบุมาเลยค่ะ
มีการจ้างพริตตี้ไปกินข้าว
จ้างกินข้าวบวก
สนับสนุนโดย ยาสีฟันซิสเต m มาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่า ปาวินวอชลิควิดแบล็คแอนด์ดาร์ก
สวัสดีครับคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการ The High Profile ครับสำหรับสัปดาห์นี้ต้องบอกว่าเป็นสัปดาห์ที่ต่อยอดจากสัปดาห์ก่อนครับกับการรวมตัวครับสาวพริตตี้เงินล้านทั้ง 4 คน
เอาละครับ เรามาคุยกันต่อนะครับ ถามมาแล้วนะว่าถิงถิงก็คือดูแลตัวเองโดยการ exercise นะฮะ หนิงก็คือ beauty sleep เขาเนี่ยต๊อกแต๊กล่ะคืออะไรที่จะเคล็ดลับทำให้ตัวเองสวยถึงทุกวันนี้ได้
แต่ก็จะควบคุมอาหารแล้วก็ออกกำลังกายเหมือนกันค่ะ แล้วก็ออกกำลังกายที่ชอบนี่คือชอบว่ายน้ำใช้
ว่ายนำว่ายแถว่ไหนครับพี่ให้ไปซุ่มดูหน่อยนะครับ
<laughs> ว่ายสโมสรในหมู่บ้านเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อเหรอหมู่บ้านอะไรครับให้ทีมงานเดี๋ยวจดไว้เลยนะพรุ่งนี้ว่างเลย ว่ายบ่อยไหมครับ
ก็ถ้าเกิดมีเวลาก็อาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อทีละครั้ง
ใช่
มาถึงนี่เลยตัวจี๊ดของเราครับนิกกี้
ค่ะ ตัวซีดนะคะ กี้อันนี้เป็นการแบบว่าเป็นเคล็ดลับของกี้นะกี้ต้องแบบสวยจากข้างในข้างนอกไม่นี่ไม่ใช่นางงามนะ
ครับ ยังไงสวยจากข้างในยังไงฮะ
ข้างนอกข้างในข้างใน
จากข้าง
ดีท็อกแล้ว
ใช่ใช่
ดีท็อกนะฮะ
คือกี้เชื่อว่าข้างนอกอ่ะมันจะผิวดีได้หรืออะไรได้มันต้องดีจากข้างในนะคะก็คือไม่ว่าจะเป็นการกินนะคะกี้จะพยายามกินอะไรที่มันแบบ ปรุงน้อยที่สุดเห็นเขาบอกกันนะ
นี่อ่ะผมเคยไปออกรายการกับเขา
ฮะ
เขาปรุงนิดเดียวเหยาะซอสนิดเดียว
จริงๆ
กินทั้งแมลงนะครับกินหนอน
ไม่ชอบกินอาหาร
แมงดาตัวมันเริ่มแมงป่องก็กินนะครับ
ไม่ชอบกินอาหารจังฟู้ดไม่ชอบกินขนมอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นมันฝรั่งเงี้ย
น่ากลัวมากเลยฮะ อ๋อ
ชอบกินแมลง หนอนทอดตั๊กแตนทอดเงี้ย
ถ่ายรายการอยู่ Workpoint นี่เดินหาแมลงกินนะครับอย่างเงี้ย
แคลเซียมเยอะดี ไม่จริงนั่นแหละค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะฝากไว้คือเราต้องคิดบวก
อ่าอ่า
พยายามมองอะไรที่มันแบบอย่าเครียด
อ
พยายามให้มันมีคืวามสุขกับชีวิตอะไรเงี้ยเราหน้าตามันจะสดใส
ม ครับ
แล้วก็ที่หลักๆคือกี้ชอบเล่น body combat ด้วย
อ๋อคือต่อยต่อย
ออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่เป็นคน hyper เป็นคน hyper ไม่ชอบกีฬาอะไรที่แบบเนิบๆโยคะอย่างเงี้ยเล่นไม่ได้ต้องแบบอะไรที่ปีนป่ายปีนป่ายชกต่อยชอบมาก
เตะเตะ อ่า มันง่ายไป เอาละครับมีอีกหนึ่งอย่างเพราะว่าผมเนี่ยคลุกคลีอยู่กับพวกโมเดลลิ่งหางานตามพริตตี้นะครับมีอยู่ครั้งหนึ่งผมเอามือถือของเพื่อนผมมาดูเป็นคนส่งงานต้องการขาวหน้าอกใหญ่หุ่นดีสวยทำไมมันถึงได้เป็นสองอย่างแรกที่ลูกค้า request
เดี๋ยวนี้มีระบุมาเลยค่ะว่าไม่เอานะสองสีมีเหมือนกันก็
สองสีคือผิวหรืออะไรฮะ
ไม่ใช่ชื่อว่าว่านะครับ อะไรฮะ
ผิวสองสีผิวเหลืองอะไรอย่างเงี้ยคืออยากได้ขาวขาวจั๊วอะไร
อ๋อผิวเหลืองไม่เอา
อ๋อคือเดี๋ยวก่อนคือถ้าเกิดคนผิวคล้ำและสวยๆนี่ก็คือไม่เกิดใช่ไหมพี่ที่เมืองไทย
อย่างเงี้ย บางงานมันก็มีค่ะบางงานก็จะมีระบุมาเลยว่าต้องการผิวแทนอะไรอย่างเงี้ยมีแต่ส่วนใหญ่ตอนนี้พริตตี้เนาะจะเป็นขาวปะ
อื ม
ที่ระบุมาในข้อความหรือว่าแบบ
ครับ
นะคะแบบส่งต่ออะไรเงี้ย
แต่คนที่ไม่ขาวก็สามารถ มีครีมทาให้ขาวได้
ใช่ค่ะ
โดยการโปะครีมไป
ใช่ค่ะ
อันนี้ยังไงครับเล่าให้ทางบ้านฟังนิดนึง
เอากี้แล้วกันเนาะดูเด่นสุดแล้ว
เอาเนี่ยดำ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 อย่างพี่เลย
เออ ใช่
อย่างเงี้ยทาไปนี่ขาวเหมือนนิกกี้เลยใช่ไหม
สมมติว่าพี่ได้งานใช่ไหมคะยืนรถแพงมากแต่มีปัญหาคือพี่เป็นเกลื่อน
ครับ อ่า ดำ
เป็นด่างๆอะไรอย่างเงี้ย
ดำไปในด่างโอเค
เดี๋ยวนี้เขาจะมี BB นะคะ BB ครีมนะคะ
อ๋อ
ซึ่งตัวนี้มันจะดีมากคือมันป้องกันแสงแดดด้วยนะคะแล้วก็จากที่เราแบบคล้ำๆใช่ไหมทาปุ๊บมันจะขาวเลย
ครับ ขาวจั๊วะเลย
ขาวชนิดที่ว่าเท่ากี้เลยอ่ะ
อ๋อแต่ถ้าไปอาบน้ำก็หลุดดำเหมือนเดิม
จริงๆใช่ค่ะ
ก็คือสามารถไปหลอกคนได้เวลาที่เราไปยืนอยู่บน
ใช่ชั่วคราวชั่วคราว
อ๋อก็
แล้วนี่ทาอยู่ไหมฮะนี่ตอนนี้ทาอยู่ไหมครับ
ไม่ค่ะนี่ผิวกี้จริงๆจับได้
อือหือเดี๋ยวขอจัดเดี๋ยวเอาไว้
ขาวมาก
ขาวมากเลย
จับได้เพราะจริงๆแล้วเป็นคนขาวอยู่แล้วเพราะว่าเป็นคนเวียดนามไงคะผิวดีอยู่แล้ว
อ๋ออย่างนี้ผมต้องขอถามอีกนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวนี้มีงานแปลกครับมีการจ้างพริตตี้ไปกินข้าว
ครับ อืมอันนี้มีใครได้ยินอยู่เหมือนกันใช่ใช่
ใช่คืออันนี้นี่ยังไงช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมครับอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องของเราเป็นเรื่องของเพื่อนก็ได้ เออ
อ่ะถิงก่อนแล้ว
เออเออ
นะถิง
มันมีมานานหรือยังครับการจ้างไปทานข้าว
มี คือจริงๆเนี่ยถิงไม่ทราบว่ามันมีมานานหรือยังเพราะว่าแต่ว่าเราก็ได้เห็นมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออเออ
มันก็เหมือนว่า บางคนเขาก็มองว่ามันเป็นงานนะคะคือบางคนเนี่ยเรียกว่ากินข้าวเนี่ยหมายถึงแบบว่าอาจจะเป็นลูกค้าไปลูกค้าของเราที่เคยจ้างงานเขาอาจจะไปสัมมนาไปเจอกับลูกค้ากลุ่มหนึ่งแล้วอยากให้ผู้หญิงไปช่วยเป็นสีสันในการทำให้บรรยากาศมันดูผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่ถิงได้ยินมาแล้วก็เขาก็อาจจะเอาน้องผู้หญิงคนนี้ไปนั่งด้วยอะไรเงี้ยแต่อาจจะมีแยกโต๊ะหรือบางคนเขาก็รวมโต๊ะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะให้มันดูแบบว่า
ครับ เออ ครับ เออ
การคุยธุรกิจมันไม่ได้ดูแข็งจนเกินไปอะไรเงี้ยเหมือนมี
ครับ
อืม
ผู้หญิงสวยๆงามๆไม่เคย
ถิงก็เคยไปแบบนี้เคยบ้างเหมือนกัน ไม่เคยเหรอฮะอืม
เอาทำไมอะครับเพราะว่าถ้าเกิดเรานึกเนี่ยนึกในแง่ดีก็ดี
มันดีนะมันดีมากเวลาประชุมธุรกิจมันเครียดมากนะฮะ
ใช่บางทีแต่บางคนมองเป็นแง่ลบก็ลบนะ
ใช่
บางทีสมมุติเราประชุมกันอย่างนี้นะครับผู้ชาย10คนแต่ถ้าเกิดว่ามีสาวๆสวยๆอีกสัก5คนมาแทรกตรงกลางกลางกลางมันจะทำให้ไม่เครียด
มันจะไม่ทะเลาะกันเลยฮะอย่างนี้
เออ
คือมัน
อย่างนี้ไม่รับงานแบบนี้เลยเหรอฮะ
สำหรับถิงนะคะเพราะว่าถิงมองได้สองแง่คือว่า ถ้าเกิดว่าเรารู้จักกับเขาสมมติว่าเป็นพี่ที่สนิทหรือเคยทำงานด้วยถ้าเขาบอกว่าถิงไปเป็นเพื่อนพี่หน่อยโอเคถิงไปแล้วมันอาจจะไม่ได้มีอาณาสินจ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าเราเกิดการรับอาณาสินจ้างขึ้นมาแล้วมันเกิดการจ้างงานโดยที่ว่าเราอาจจะไม่ได้รู้จักกับผู้ชายคนนั้นดีแล้วเราไปนั่งมันก็
ครับ ครับ
ห้ามความคิดคนไม่ได้ว่าเขาจะมองว่าอ๋อนี่โดนจ้างมาอาจจะเป็นเด็กเสียหรือเปล่าไม่ได้เรียกว่างานกินข้าวเพราะว่าบอกว่าหลายๆคนไม่รู้จัก
เอ๊ะแต่ตอนนี้ที่พี่ได้ยินมันเป็นอาชีพเลยนะคือจ้างพริตตี้กินข้าวก็คือพริตตี้ถูกจ้างใน rate 3,000 5,000 10,000ไปเจอกันที่พารากอนแล้วก็เข้าห้องประชุมนั่งกินข้าวแค่กินข้าว
อืม
ไอ้แบบนี้ของเราเคยมีเพื่อนฝูงเลย
มีใครติดต่อไหมฮะมีใครติดต่อมาไหม
ของกี้มีเยอะค่ะมีเยอะแล้วกี้ก็บอกว่ากี้เองไม่รับ
เออเออ ไม่ชอบ
เพราะว่ากี้ว่าวัตถุประสงค์มันไม่ได้เป็นงาน เป็นงานที่เราแบบมาทางนี้โดยตรงเพราะว่าอย่างที่ถิงบอกพูดถูกว่าบางทีอะบางคนเราไม่รู้จัก
อืม
ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
เพราะว่าในการกินเนี่ยมันอาจจะมีแอลกอฮอล์เกิดขึ้นด้วยนะคะแล้วถ้าเกิดเขาแบบลวนลามเราหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำอะไรไม่ได้นะคะแล้ว
อือฮึ
อืม
ก็ เดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีแรงกว่าตรงที่ว่าไม่รู้ว่าเพื่อนๆเคยได้ยินหรือเปล่าว่า จ้างกินข้าวบวก เคยได้ยินใช่ไหมคะเนี่ยตอนแรกกิ๊กก็ไม่เข้าใจว่าคืออะไรจนตอนหลังเพื่อนก็มาบอก
อ๋อเคยครับเคยครับ
ก็คือ
อ่าก็คือ
ใช่แล้วมันก็
อืม
คือกิ๊กก็งงว่าทำไมเขาไม่เอาอันเนี้ยไปส่งต่อให้กับคนที่ทำ sideline ไปเลยทำไมต้องมา <laughs> ส่งต่อให้กับคนที่ทำพริตตี้ซึ่งเขาแสดงเจตนาชัดเจนแล้วว่าเขาอยากเป็นพริตตี้เขาไม่ได้เป็น
เออเออเออ ครับ
sideline อะไรเงี้ยก็งงเหมือนกัน
ครับเอาเลยครับตอนนี้กำลังมันเลยนะครับเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อในช่วงหน้าครับ
เป็นอาเจ้คุมเด็กในรายการเลยก็ที่เขาบอกว่าพริตตี้ต้องคู่กับครีมแต่ก็มาเป็นพริตตี้ แปลว่าเงินมันน้อยกว่าเหรอครับ
สนับสนุนโดยแบรนด์ซุปไก่สกัด โยเกิร์ต Riches ผลิตภัณฑ์ซักผ้า Essence
และในสัปดาห์นี้ครับก็ยังมีพิธีกรนะครับซึ่งเป็นพิธีกรช่วยในรายการของเราด้วยนะครับคุณมิวซึ่งในอดีตก็เคยทำงานพริตตี้มาเหมือนกัน
ใช่แล้ว
ในสัปดาห์นี้นี่เป็นนางพญาเลยนะครับนี่วันนี้เป็นนางพญา
ทรงผมใช่ไหม
เป็นอาเจ้คุมเด็กในรายการเลย
ทรงผม
เนาะเพราะว่าจากแต่ก่อนก็เป็นเคยทำงานพริตตี้แล้วตอนนี้ก็เป็นพิธีกรในรายการทีวีด้วย นะครับซึ่งผมมองแล้วเนี่ยพริตตี้นี่แตกกระจายไปได้หลายเส้นทางกันนะคุณมังนะ
ใช่ครับ
นะครับงั้นเรามาถามกันดูดีกว่าว่าจริง ๆ แล้วฝันสูงสุดของหนูเนี่ยในการมาเป็นพริตตี้ตอนนี้ได้เล่นละครซิทคอมมาด้วย
ใช่ค่ะ
อยากไปถึงไหน
คือจุดสูงสุดอยากมีรายการเป็นของตัวเองค่ะ เพราะว่ากี้เพิ่งหาตัวเองเจอว่ากี้ชอบพิธีกรนะงานพิธีกร แล้วก็รายการนี้รู้สึกว่าจะมีการปลดใช่ไหม
ไม่ใช่
ใครออกดีคะ
เจ้าของรายการก็ไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ย
ต้องเป็นเมียเจ้าของรายการเท่านั้นแหละ อันนี้จะง่ายกว่าการปลดเยอะเลยนะครับ
อะไรอย่างนี้ก็เลยความใฝ่ฝันคือวันหนึ่งอยากมีรายการเป็นของตัวเองเป็นรายการทีวีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เกี่ยวกับ healthy อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะต๊อกแต๊กเหรอครับต๊อกแต๊ก
ก็มีธุรกิจเป็นของตัวเองค่ะ ถ้าเกิดเราแบบว่าทำพริตตี้แล้วก็มีคนรู้จักแล้ว แล้วเวลาเราทำธุรกิจอะไรมันก็จะง่ายขึ้น
ก็ที่เขาบอกว่าพริตตี้ต้องคู่กับครีม
ของ
จริงป่ะตอนนี้มีของตัวเองไหมฮะหรือทำอะไร
พอแต่ไม่ได้ทำเพราะเกี่ยวกับครีมหรือเครื่องสำอางอะไร เพราะว่าตอนนี้พริตตี้แบบทำกันเยอะมากแล้วค่ะ
เปลี่ยนมาทำไขควงแทนนะฮะ ขายง่ายขายง่าย
พอแต่ก็เปิดร้านอาหารแล้วก็แบบมีกาแฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ร้านเบเกอรี่น่ารักน่ารักเร็วๆนี้เดี๋ยวจะ โปรโมททางอินสตาแกรมนะคะ
เขาเป็น organize ด้วยนะเขาเป็น organize ด้วยนะ
ใช่ค่ะมี organize ด้วย
organize ด้วย
เนี่ยหน้าเขา sincere เชิญแขกตลอด ลูกค้าเข้ายาวอยู่แล้ว
หนิงอาจารย์
ความฝันสูงสุดของถ้าเกิดพูดถึงเรื่องการทำงานนะคะก็เหมือนต๊อกแต๊กคืออยากที่จะมีธุรกิจส่วนตัวเชื่อว่าพริตตี้ทุกคนคงไม่มีใครอยากจะกลับไปทำงานประจำหรอก
แบบไหนแบบไหน อันนี้เข้ามาสายแบบร้านกาแฟร้านอาหาร
แบบเดียวกันเลยก็คือออกแนวว่า ไม่ต้องมีการโปรโมทอะไรมากมายคือเราแบบอยู่แบบของเราไปเรียบๆเพราะเนื่องจากว่าชีวิตที่เป็นพริตตี้เนี่ยมันวุ่นวาย
วุ่นวายเหรอฮะ เดี๋ยวเรากลับมาเจาะเรื่องวุ่นวายด้วย
การสมัครงานตลอดเวลาไงคะ
อ๋อ casting
ประจำใช่งานประจำก็คือทำสมัครครั้งเดียวทำได้ตลอดเลย แต่ถ้าเป็นงานพริตตี้เนี่ยคือคุณเหมือนจะแบบต้อง cast งาน
เดินสายตลอด
ใช่มันเหนื่อยตรงนี้แหละ
เหมือนวันดีคืนดีสิวไม่ขึ้น วันนี้มาถ่ายรายการ High Profile สิวขึ้นตรงนี้เม็ดมาเอง
พูดถึงใครอยู่หรือเปล่า
อย่างเงี้ยเครียดเลยใช่ไหมครับจริง
ถิงบอกแล้วว่าอย่าหลุดความลับออกไปความลับไม่ได้เลย
ยังไง
เมื่อกี้บอกว่าไม่พูดถึงไม่มีใครรู้
ตอนนี้คุณผู้ชมทางบ้านนั่งเฝ้าจอทีวี
ถิงเอียงอยู่ ของถิงก็จะคล้ายๆกับพี่ๆค่ะเพราะว่าบ้านถิงเป็นร้านอาหารอยู่แล้วหนึ่งแล้วก็คิดว่าการค้าขายเนี่ยมันมาจากสายเลือดเราอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะก็จะไปช่วยที่บ้านแล้วก็ทำให้มันพัฒนาเพราะว่ารุ่นของคุณพ่อคุณแม่หม่าม้าป๊าป๊าเนี่ยอาจจะเป็นรุ่นแบบสมัยก่อนอะไรเงี้ยเราก็เอาเลือดใหม่เข้าไปอาจจะมีพริตตี้มายืนผัดข้าวอะไรเงี้ย
กระโปรงสั้นอย่างเงี้ยกระโปรงสั้นอย่างเงี้ยยืนผัดข้าวลูกค้าเต็มร้านแน่รับประกัน
แต่ เราก็ทิ้งสายที่เราเรียนมาใช่ไหมอย่าง interior เราก็ไม่ยุ่งเลย
คือก็มีบ้างค่ะ มียังมีรับไม่ว่ามีใครมาถามอะไรเงี้ยคือถึงว่าอาจจะไม่ได้ตรงสายแต่ว่าความรู้มันแตกไปได้หลายอย่างมาก เวลาใครถามเพราะว่าเรียนตั้งแต่ท่อน้ำหรืออะไรเงี้ยรู้หมดทุกอย่างสายฟงสายไฟอะไรเงี้ยค่ะมันช่วยเรื่องนี้ได้ แล้วก็มีแบบว่าทำแบบเป็นคอลัมนิสต์ด้วยตอนนี้
นี่เป็นคนที่ลงลึกนะครับ เป็น interior แทนที่ไปดูโครงสร้างภายใน บุกไปดูถึงท่อน้ำนะครับ น่าจะเป็นผู้ชายมากกว่าที่มันไปดูท่อน้ำนะครับ
และหนิงเนี่ยที่ทราบมาว่าหนิงเนี่ยก็เคยทำอะไรมาบ้างที่หนิงเคยเล่าให้ฟังตอนนั้น
ค่ะก็มีเนื่องจากว่าตอนสมัยที่เรียนอยู่โปรเจกต์มันค่อนข้างดีมาก โปรเจกต์จบเนี่ยของหนิงจะเป็นโปรแกรมที่สำหรับผู้พิการนะคะทางแขน ก็คือปกติเราใช้คอมพิวเตอร์เราจะต้องใช้คีย์บอร์ดหรือว่าเมาส์ถูกไหมคะ
ครับ
แต่โปรแกรมที่หนิงทำขึ้นมาเนี่ยคือสามารถที่ใช้ตาเนี่ยเป็น cursor เลื่อนเป็น pointer อะค่ะ
โอ้
ก็คือใช้ตา มันจะมีกล้องอยู่จับที่ดวงตาดำเราแล้วก็เลื่อนเลื่อนเมาส์ได้ โดยที่ไม่ต้องใช้มือ
ถามตรงๆเลยงานโปรแกรมเมอร์เนี่ยดูแล้ว ช่างเป็นเขาเรียกว่าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ ชาวโลกเหลือเกินนะครับ แต่ก็มาเป็นพริตตี้ แปลว่าเงินมันน้อยกว่าเหรอครับ
ก็
โปรแกรมเมอร์นี่คือเงินน้อยกว่าพริตตี้
จริงๆเลยก็คือใช่ถูก
แล้วมันต้องต่างกันเยอะมากด้วยถึงขนาดต้องทิ้งกันไปเลย ทิ้งความเป็นโปรแกรมเมอร์ไปเลยอย่างนี้
ถูกต้องพูดตรงๆก็คือใช่ละเรื่องเงินมันอาจจะไม่ใช่สำคัญที่สุดแต่มันก็สำคัญใช่ปะ
อันนี้เรื่องจริง
เพราะฉะนั้นทุกคนก็คือถ้าถามว่ามีโอกาสเราเป็นหนึ่งในคนที่มีโอกาสในการที่จะหาเงินได้มากกว่าเพื่อนๆในตอนนี้เราอาจจะมีเงินเก็บที่เยอะกว่าโอเคอนาคตอาจจะดูไม่มั่นคงแต่ความเป็นจริงแล้วตอนนี้อาชีพอะไรๆก็ความมั่นคงเท่ากันแหละ
ครับ
สำหรับกี้หน้าอกก็สำคัญนะ
หลายคนอาจจะแบบ กำพร้านมมาตั้งแต่เด็กเป็นพริตตี้มันวุ่นวายเรื่องมันเยอะ
สนับสนุนโดย น้ำแร่ธรรมชาติมองเฟลอร์ เก้าอี้นวดเรสเตอร์ ปลากระป๋องซื่อสัตย์
เมื่อกี้เห็นหนิงเกริ่นบอกว่าเป็นพริตตี้มันวุ่นวายเรื่องมันเยอะต๊อกแต๊กเล่าให้ฟังหน่อยสำหรับต๊อกแต๊กคิดว่ามันวุ่นวายเรื่องเยอะยังไง
แต่ไม่วุ่นวายเพราะแต่จะมีคน
ยิ้มแย้มตลอด
ยิ้มแย้มตลอด
อะไรก็ได้อะไรก็ได้
คือเวลาเราทำงานเงี้ยต้องมีคนมาสนใจเยอะใช่ป่ะคะก็อาจจะแบบว่าต้องทำคือมีแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยเวลาแบบส่งข้อความมาใน
นี่ อ่า อ่า
Facebook หรือว่าในอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดสมมติว่าถามเราเนี่ยมันแบบหลายๆคำถามเงี้ยเราตอบไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยคือมัน
เยอะ ไปไหน
เออ
ที่ไหนบ้างกี่งาน
ทำอะไรกินข้าวอะไรวันนี้ไปไหนวันนี้ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าหลายๆคำถามอะไรก็ถ้าเกิดแบบเป็นคนที่ขี้เกียจจะตอบแหละก็จะบอกว่าวุ่นวายอ่ะเออมาถามทำไมอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าแบบเราโอ้โห
อ่า
น้องๆดาราอะไรประมาณนี้
น่าสนใจเนอะ
อุ้ยอุ้ย
คนอยากรู้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วของเราล่ะชีวิตพริตตี้มันวุ่นวายอะไรยังไงมีปัญหาอะไรไหม
คือกี้เป็นคน alert อยู่แล้วอะค่ะกี้ก็เลยคิดว่าแบบ ชีวิตพริตตี้อะมันเหมาะกับกี้นะกี้เป็นคนที่ชอบอะไรที่แบบมีอะไรทำตลอดเวลา
อ่า
พอมาเป็นพริตตี้ปุ๊บมันก็จะเอาเดินไปทางก็เจอช่างภาพเจอแฟนคลับเจออะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบสนุกสนุกกับชีวิตใช่ต้องมีความสุขกับมันแล้วเราจะรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เรา
เออจริงนะ อืม
relax ไปในตัว
ใช่
ถามตัวแม่ดีกว่า
โหพี่เพชรจ้ากำลังจะบอกเลยว่ามันไม่ใช่ว่าแบบทุกแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยบางแบรนด์เขาอาจจะชอบผู้หญิงออกแนวแบบหยิ่งหยิ่งเชิดเชิดให้เหมาะกับแบบรถแบบ
ตัวแม่ช่วย เออ เออยังไง อ่า
ไฮโซ high-end นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกเลยเหรอว่าขอแบบเชิดเชิดหยิ่งหยิ่งมีไหมฮะตอนที่ไป cast
คือมันแล้วแต่ character
เขาดูออกเลยใช่ไหม
ครับ
ใช
คนนี้หยิ่งหยิ่งหน่อยเอ้ยพี่ชอบแบบนี้หยิ่งหยิ่งแบบนี้
่ โอ้โหต้องบอกว่าตอน casting มันมาก
อ่า
มันสุด
มีไหมแบบเจ้าไหนแบบฉันอยากได้สวยแบบหน้าตาไม่รับแขกเอาแบบตรงข้ามกับต๊อกแต๊กเลย นี่แบบซินเซียมาเลยค่ะมาเลยค่ะ
ๆ เขาอาจจะได้แบบโมเดลไปเลยไงคะเขาบอกโอ้คนนี้นี่เหมาะมากเลยยืนกับรถคันนี้ดูสวยเฉี่ยวอะไรอย่างเงี้ยื
เอาแบบยิง อ่า อ ม
เขาอาจจะเอา look โมเดลไปเลยหรือว่าใครคือบางแบรนด์เนี่ยเขาจะแบบคัดเลยว่าเฮ้ย คือไม่ใช่แค่เขาจะ cast แค่คำถามคำตอบที่คุณตอบได้แต่ว่าเขาจะ cast เลยว่า IQ คุณอะแค่ไหนแล้ว
เหรอ
EQ ในการต้อนรับกับลูกค้าของคุณเนี่ยแค่ไหน
โอ้โหอ่ะแล้วหน้าอกสำคัญไหมสรุปแล้วเนี่ย
เอาจริงๆเหรอคะ
ความขาว
เอาจริงๆคุณให้น้องตอบดีกว่าเพราะมิวรุ่นหลังแล้ว
ขาวหน้าอกใหญ่เนี่ย อ่ะอันนี้
เออ
อ่ะเนี่ยนี่ตรง
ให้น้องตอบดีกว่า
concept เลยขาวหมวยจมูกโด่งหน้าอกใหญ่ขาเล็ก
โอ้โห แต่พี่ไม่มองจมูกกี้นะ
ครับพี่มองรวมองค์รวมองค์รวม
อะไรลูกเนี่ยดึงแว่นกันเลย
อย่าว่าแต่พี่เลยแต่ก็ไม่มอง
เอาละแต๊ก เราจะไม่ทำกันเองนะ
โอเค
โอเคถามว่าสำคัญไหมกี้ต้องบอกว่ามันแล้วแต่เนื้องานและแล้วแต่งาน
อ่าอ่า
นะคะคือโดยภาพรวมแล้วตอนนี้กี้เชื่อว่าพริตตี้นะไม่รู้สำหรับกี้หน้าอกก็สำคัญนะ ไม่ใช่ว่าแบนไปเลยมันต้องมีบ้างต้องมีบ้าง
อืม เพราะว่า หลายคนอาจจะแบบ กำพร้านมมาตั้งแต่เด็กคือ ไม่มีเลย
ใจมาก
มันไม่มีมันเลยต้องไปทำแต่พอไปทำแล้วอ่ะชีวิตเขาเปลี่ยนไหมครับหลายๆคน
ถ้าพูดแบบไม่เฟกจริงๆกี้ว่ามีผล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 แต่จะเป็นงานด้านไหนเท่านั้นเอง
งานเข้าเลย อื
ด้านไหนอาจจะเป็นภาพที่แบบ
ม
sexy ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแล้วถ้าเราไปทำให้มันมีแต่เราไม่โชว์ล่ะ
มีเยอะแยะค่ะบางคนที่แบบว่าทำเพราะว่าอยากให้ใส่เสื้อผ้าสวยก็มีเยอะแยะมันจะได้เวลาจะใส่ไม่ต้องยัดอะไรมากมาย
อ่ะอย่างนี้ อ๋อ แล้วมีเจ้าไหนไหมค่ายรถที่ เขาไม่ชอบแบบมีหน้าอกใหญ่
อ่า
มี
ขอแบนๆมาเลย
ๆรถฉันแบบอยากได้หัวตะปูมาเลย มาเลย
พี่เพชรจ้ามีแบบแม้กระทั่งแบบว่า เอาคนที่ไม่เคยยืนอะไรมาเลยอะ ไม่เคยทำงานด้านนี้มาก่อนเลย
โอ้อันนี้
ก็มี
ออกแนวแบบว่า
ไม่แกะกล่อง
Japanese guy นะครับ ชอบของใหม่
ใช่
วัยใสอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่
อ๋อไม่เป็นงานไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรา train ให้ส่งไปเลยค่ะ เรียนสถานเสริมบุคลิกภาพ เสร็จเรียนเสร็จปุ๊บคุณก็ train การพูดไปอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมีไหมครับที่แบบลูกค้าแบบขอแบบคนที่ไม่มีแฟน
ไอ้ยะ เขาต่อให้เราปฏิเสธไปเขาก็รู้ไหมเขาก็ไม่รู้
ใช่ใช่
เพราะว่าบางครั้งเนี่ยผมเห็น
แต่มีคนถาม
เพื่อนผมเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์
อ่าฮะ
พอบอกโอ้โหเลือกมา 5 คน มีแฟนไป 3 รู้สึก fail มาก อย่างเงี้ยลูกค้าก็ fail เอง
ต้องถามถิง
เออ
ต้องถามถิง
มีไหม มันมีผลไหมแฟนเนี่ยทำให้
ตอนเรียก cast อะอาจจะไม่มีแต่ว่าตอนที่ได้งานแล้วอะเราถามทีหลังอะอาจจะมีถูกเมิน
ตติ้งตก fail
บางส่วนคนไม่มีแฟนก็อาจจะดูแลดีขึ้นบ้างอะไรเงี้ยก็มีบ้าง
สองมาตรฐานน่ะ
ค่ะแต่รวมๆอาจจะมองว่าเขาแบบบางคนมีแฟนแล้วแบบแฟนอาจจะมีหึงหวงเคยมีปัญหากันที่บูหรือเปล่าเขาก็เลยไม่อยากให้มีเรื่องชู้สาวมาจุกจิกกวนใจอะไรอย่างเงี้ยก็คิดในแง่ดีนะคะถ้าคิดในแง่ไม่ดีก็อาจจะเหมือนพี่เพชรจ้าถ้าแบบมีแฟนแล้วไม่จ้าง
ไม่ชอบแย่งแฟนใคร
ชอบผู้ชายแบบไหนอยากรู้มาก
แล้วต้องรวยไหม
รวยไปก็น่ากลัวนะ
ขอดูนิดนึงได้ไหม
เก่งมาก
ขอนิดนึงนิดนึง Monk Production.